เช้านี้เรายังอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับอำเภอทองผาภูมิ วันนี้เราจะไปเนินช้างศึกครับ จุดเช็คอินที่เราพลาดไม่ได้เลย เราเดินทางจากอำเภอทองผาภูมิครับ ไปสู่เนินช้างศึกตั้งแต่ตีห้านะครับ ทางค่อนข้างมืดมากครับ แล้วก็ทำความเร็วไม่ได้ครับ สองข้างทางจะเป็นเหวเลยนะครับ ไม่ควรขับความเร็วเกินกำหนดนะครับ เพื่อความปลอดภัย พอเราถึงทางเข้าเนินช้างศึกแล้วนะครับ มันจะเป็นฝุ่นนะครับ ทางขึ้นไม่ยากครับสำหรับรถขับสองสำหรับถนนแห้งนะครับ ถ้าถนนเปียกก็ต้องขับสี่ครับ ขึ้นไปแล้ววิวสวยมากครับ อากาศค่อนข้างเย็นนะครับ วันที่เราไปนี่เป็นวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมครับที่ผ่านมาครับ ขึ้นไปดูพระอาทิตย์ขึ้นครับ ลมค่อนข้างแรงครับ ขึ้นไปจะเห็นทั้งวิวฝั่งไทยและฝั่งพม่าครับสำหรับสายท่องเที่ยวธรรมชาติชมวิวชิลๆดูพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกนะครับ ตามมาเที่ยวได้เลยครับ เนินช้างศึกทองผาภูมิกาญจนบุรี